ลงไปตั้งคุ้มว่าไปแลกเป็น
รีวิวของคนละครึ่งนะคะ มโนรา ขนมช็อกโกแลต นมเปรี้ยว ครีมทาหน้า แป้งทาตัว น้ำยาปรับผ้านุ่ม แป้งเด็ก ขนม น้ำยารีดผ้า ขนม ลูกกลิ้ง และก็ปรับผ้านุ่มอีก 1 ถุง ทั้งหมดนี้ 147 บาท กับรัฐบาลคนละครึ่งนะคะ